สวัสดีค่ะ Pakkie Davie นะคะ วันนี้ก็จะมาเริ่มกับคลิปแรกนะของการสอนวาดรูป Digital Painting ด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่าโปรแกรม sai นะคะ โอเค ก็สำหรับ basic ในคลิปแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดทั้งหมดนะคะที่เกี่ยวกับ sai นะคะ แต่จะเป็นการเกริ่นนำเนาะสำหรับ basic จริงๆสำหรับคนที่อยากวาดรูปแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มกันตรงไหน แล้วปกตินักวาดรูปเขาใช้โปรแกรมอะไรนะคะ ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เราก็จะมาเริ่มกันตั้งแต่ตรงนั้นกันนะคะ โอเคสำหรับส่วนแรกที่ต้องรู้เนี่ยก็คือสิ่งที่อุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดรูปนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าแท็บเล็ตค่ะ โดยแท็บเล็ตที่ส่วนใหญ่แล้วนักวาดรูปใช้กันก็จะเป็นแท็บเล็ตตัวนี้นะคะ คือ Wacom ซึ่ง Wacom ตัวนี้ค่อนข้างแพง เดี๋ยวจะเปิด Wacom อีกตัวปกติที่จะให้ดูก็จะเป็นรุ่นรุ่นเล็กนะคะ โดย Wacom รุ่นเล็กเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ราคาประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน กว่าบาท หรือ บางคนก็จะบอกว่าเอ้ยมันแพงกว่าค่ะ แน่นอนว่ายี่ห้อนี้มันแพงจริงๆ ซึ่งปักกี้ไม่ได้ใช้นะพูดตรงๆ แต่ว่าเป็นยี่ห้อที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กันนะคะ หรือว่าแบบเวลาเราฟังเพื่อนคนที่วาดรูปแล้วก็ถามว่าเฮ้ยเราอยากวาดรูปเหมือนกันว่ะเราอยากใช้แท็บเล็ตเนี่ยเราจะใช้ยี่ห้อไหน ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะ recommend Wacom นะคะ มันเป็นแบรนด์ที่ แน่นอนว่านักวาดรูป Digital Painting เนี่ยเขารู้กันนะคะ แต่ตัวแบ็กกี้ใช้ตัวนี้ค่ะ ซึ่งมันเป็นตัวที่ถ้าเรียกว่ากากก็กากนะ มันคือ Genius นะคะ รุ่นเก่ามากประมาณ ห้า ปีแล้วเนาะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งถูกมาก เทียบกับตัวของราคาตัวขนาดเท่ากันนะคะของ Wacom Wacom จะอยู่ที่ สี่พัน ถึง หกพัน แต่ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ถามว่า ปากกามันต่างกันไหมต่างกันมากค่ะ อันนี้ <laughs> ดูสภาพของมันตอนนี้ คือแบบมันจะหักได้อยู่แล้วนะคะ Genius เนาะ ก็ Wacom ตัว Wacom จะดีกว่า การรับ pressure หรือว่าการกดปากกานะคะ ตัว Wacom จะดีกว่า คิดว่าเป็นตอนนี้ถ้าแบบหายี่ห้อปากกาที่ดีกว่า Wacom ได้ไหม ส่วนตัวไม่คิดว่าจะหาได้นะ คิดว่า Wacom เป็นเอ่อเป็นแท็บเล็ตที่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าใครหลายคนที่แบบอยากเริ่มวาดรูปแล้วแบบโอ้โห Wacom แพงว่ะ แนะนำให้ใช้ Genius นะคะ ก็คือใช้รุ่นเดียวกับของ Pakkie ก็ ตอนนี้ Genius ออกรุ่นใหม่มามากแล้วก็ลองไปแวะดูกันเนาะว่า Genius ตัวไหนบ้างที่น่าสนใจนะคะ อันนี้ขนาดที่ใช้อยู่เป็นขนาด แปด นิ้วคูณ หก นิ้วประมาณนั้นค่ะ ก็ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ตัวที่ Pakkie เล็งเอาไว้ก็จะเป็นตัว Cintiq ตัวนี้ค่ะของ Wacom เนาะ ซึ่งราคามันอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้ก็ตั้งใจจะซื้อตั้งแต่ตอนช่วงปีที่แล้วนะคะ ปลายปีเนาะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเออคิดอีกที แบบว่า Cintiq ตัวนี้นะคะ มันมันเป็นรุ่นใหม่ของ Wacom เนาะ มีขนาด ยี่สิบสี่ เอช ดี ด้วยนะ ซึ่ง ตัวนี้นะคะมันจะสามารถพกพาได้คล้ายๆโน้ตบุ๊กเลยพกพาแล้วก็วาดรูปแต่ว่าสเปคมันสามารถที่จะ ใช้ทำงานอย่างอื่นได้ลง Windows ด้วยนะคะ ประมาณอารมณ์ประมาณแท็บเล็ต พวก Surface ของ Microsoft อะไรพวกนั้นเลย ซึ่งราคา Cintiq ตัวนี้นี่แพงยังแพงมากอยู่นะคะ คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะ ก็เลยตัดสินใจ เฮ้ย แทนที่เราจะซื้อ Wacom ในเมื่อเรามีแท็บเล็ตอยู่แล้ว เราก็เออใช้แท็บเล็ตให้มันพังๆไปแล้วค่อยซื้อใหม่ดีกว่านะคะ แล้วก็เราเอาเงินไปซื้อคอมใหม่ดีกว่าค่ะ โอเค ก็เลยไม่ได้ซื้อ Cintiq ไปนะคะ ก็รอดูกันต่อไปนะว่า Wacom จะออกตัวอะไรใหม่ๆกันบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของแท็บเล็ตที่เพื่อนๆควรรู้กันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของ ตัวโปรแกรมเนาะที่เขาใช้ในการวาดรูปนะคะ ตอนนี้คือเรามีปากกาแล้ว เรามีแท็บเล็ตแล้ว เราต่อเราลง driver กับคอม แต่สิ่งที่เราต้องมีอีกก็คือโปรแกรมในการวาดรูปนะคะ โดยนักวาดรูปส่วนใหญ่เขาจะมี สาม โปรแกรมเป็นหลักเนาะในการวาดวาดรูปสำหรับทำงานนะคะ ซึ่ง basic แล้วเนี่ยควรเป็น Photoshop นะคะ Photoshop เนี่ยจะเป็นพื้นฐานสำหรับการทำงานหลาย ๆ อย่าง retouch รูปก็ได้ วาดรูปก็ได้นะคะ หรือว่าตกแต่งภาพอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นโปรแกรมพื้นฐาน แต่จริง ๆ แล้วตัว Adobe Photoshop ไม่ได้เป็นโปรแกรมที่เอาไว้แบบวาดรูปตรง ๆ นะ มันแค่แบบเออมาช่วยเสริม แต่โปรแกรมนี้ก็จะเป็นโปรแกรมมาตรฐานนะคะ ที่ทุกคนควรจะทำเป็น ปัญหาคือว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นเนี่ย Photoshop อาจจะยากไป เพราะว่าสังเกตว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันแบบแถบด้านนี้มั่ง แถบด้านนี้มั่งแบบมันเยอะเราไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนใช่ปะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาของคนที่เริ่มวาดรูปนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะใช้ตัวหนึ่งนะคะที่ชื่อ Pen to sai นะคะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะคะ จะเป็นการวาดรูป Digital Painting ที่ใช้โปรแกรมที่ชื่อว่าโปรแกรม sai นะคะ แถมโปรแกรม sai มันดีอย่างตรงที่ว่ามันจะรองรับ support พวกแท็บเล็ตหลายยี่ห้อ อย่างเช่นกรณีของ Genius เนี่ยก็ไหลลื่นเหมือนกันแม้ว่าตัว Genius เนี่ยถ้าพูดว่าห่วยไหมก็ไม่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 เรียกว่าห่วยอะแต่ว่าคือมันไม่ได้ดีเท่า Wacom อะนะ ก็สามารถใช้ใช้กับ Pen to sai ได้ดีค่ะ โอเค แล้วก็จะใช้ตัว Pen to sai ซึ่งซึ่งเขาเรียกว่าแถบเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้เนี่ยก็คล้ายๆกับ Photoshop มาเลยเนาะเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ แต่อยากแนะนำอีกตัวโปรแกรมหนึ่งที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ เขาเรียกว่าเอ่อ Corel Painter ตัวนี้ค่ะ ตอนนี้ Corel Painter ออกรุ่น สิบสอง มาแล้วเนาะ ซึ่ง Painter Corel Painter เนี่ยมันเหมือนเป็นโปรแกรมที่สำหรับใช้วาดรูปจริงๆนะคะ มันจะมีสีพวกสีน้ำมันคือลักษณะพวก brush หรือว่าแปรงพ่นที่ใช้ในการวาดรูปอะ่ะ มันทำมาเพื่อสำหรับ artist หรือว่าสำหรับ ศิลปินนะคะ เอ๊เดี๋ยวขอเปิดแป๊บนึงนะ อ่า ตัวนี้ค่ะ ให้ดูเนาะ สังเกตว่าฟังก์ชันมันจะเยอะมากโดยเฉพาะพวก brush นะคะ หรือว่า พวกอ่า พวกแปรงอะที่เราใช้วาดรูปนะ ถ้าเป็นใน Photoshop เราต้องไปหาโหลดเอา ซึ่งลักษณะตัวแปรงมันจะเป็น มันไม่ใช่แปรงที่ใช้สำหรับวาดรูปโดยตรง แต่ในโปรแกรม Corel Painter เนี่ย สีน้ำก็จะออกเป็นสีน้ำนะ คือมีน้ำหนักการลงสี ลักษณะคล้ายสีน้ำ อาจจะเป็นแบบสีอะคริลิกอะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีตัวเลือกเยอะมาก โปรแกรมตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่จะเป็นนักวาดรูปแบบนักวาดรูปมืออาชีพอะไรเงี้ย หรือเพื่อนๆอยากลองนะ ลองไปซื้อมานะคะ Corel Painter ติดใจจะสนุกมากนะ เหมือนกับได้นั่งวาดรูปแบบนอกจอ ได้ไปวาด handmade อะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่คนไทยไม่ค่อยใช้ แต่ฝรั่งเขานิยมใช้แล้วก็ใช้ในการทำงานศิลปะอย่างจริงจังนะ อืม ลองหาดูค่ะ อ่ะ เราวกกลับมาในส่วนของ โปรแกรม sai นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงแค่พื้นฐานเนาะ ดูว่ามันมีอะไรบ้างที่จำเป็นต้องใช้ในการวาดรูปนะคะ ในส่วนแรกเลยก็คือแถบเมนูตรงนี้เนาะ แน่นอนว่าเราต้องเปิดที่ไฟล์นะคะ พวก new พวก open ก็คือเป็นการเปิดกระดาษหน้าใหม่มาเพื่อที่จะใช้ในการวาดรูปนะคะ ในส่วน edit ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ก็จะเป็นพวกตัดภาพนะคะ วางภาพ copy ภาพจากด้านนอกมาใส่ในพื้นที่ที่เราจะวาดนี้นะคะ เช่นค่ะ canvas ก็จะเกี่ยวกับพวกขนาดเนาะ ขนาด อุ้ย อยากจะย่อขนาดหน่อย อยากจะขยายขนาดภาพหน่อย หรือว่าอยากจะเพิ่มจำนวนพิกเซลให้ภาพมันละเอียดมากขึ้น มาปรับในส่วนของ canvas นะคะ ส่วน layer นี่ก็แน่นอนเกี่ยวกับ layer ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ในในการวาดรูปเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปรู้จัก layer กันนะคะ แล้วตัว selection ก็เช่นเดียวกันค่ะ ฟิลเตอร์จะเป็นเกี่ยวกับสี ปรับสี ปรับแสงเนาะ เหมือนกับเวลาเราวาดแล้วแบบเอ้ย สีมัน มันค่อนข้างจะสีเทาๆทะมึนทะมึนเราอยากสีให้สีภาพมันสีเข้มขึ้นสักหน่อย แล้วก็มาปรับตรงนี้หรือเปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ แล้วก็ อืม ก็มี zoom in zoom out เนาะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ส่วนที่ใช้มากๆนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย swatch นะคะ ก็คือเป็นแถบเครื่องมือการเลือกสีนั่นเอง เพื่อนๆก็พยายามเลือกสีดูเนาะว่าลักษณะสีเป็นไง แล้วก็นี่คือในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ค่ะ pen ก็คือปากกาที่ใช้หลักๆสองตัวก็คือ pen กับ airbrush นะคะ แต่หากคนอื่นอยากลองใช้พวก water หรือว่า marker ว่าเป็นยังไงก็ลองไปดูกันได้เนาะ รู้สึกไม่ค่อยแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะใช้ pen กับ airbrush เป็นหลักค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นลักษณะความนุ่มของเส้นปากกานะว่าแบบมันจะฟุ้งหรือว่าเส้นคมกริบเลยอะไรลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขนาดหัวซึ่งมีขนาดให้เลือกถึงขนาดห้าร้อยค่ะนะ อืม อันนี้ก็ลองไปเล่นกันดู คราวนี้เรามาเช็คที่ new กันนิดนิดนึงนะคะ พอเรากด new ก็จะให้ create หรือว่าสร้างสร้าง ภาพขนาดภาพขึ้นมาว่าจะให้ขนาด canvas เราเท่าไหร่ โดยพื้นฐานแล้วควรจะเซตให้อยู่ที่ขนาดประมาณ เอ สี่ นะคะ เอ สี่ ก็คือมันเป็นมาตรฐานอะเวลาเราปริ้นงานออกมาหรือว่าเราอัปโหลดไฟล์ลงเว็บไซต์เนี่ยขนาดมันจะใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถย่อได้ แต่ว่าถ้าเราวาดตั้งแต่ขนาดเล็กไปเนี่ยพอเราขยายภาพมันจะแตก เพราะฉะนั้นเซตไปที่ประมาณ เอ สี่ สามร้อย ดี พี ไอ นะคะ ก็กดโอเคไป แล้วเราก็จะได้ canvas หรือขนาดภาพที่เราใช้ในการวาดรูปขึ้นมาได้ตามที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ layer เนาะค่ะ โหมดก็จะเป็นโหมดเป็น multiple ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้เดี๋ยวค่อยไปรู้กัน เดี๋ยวเราค่อยไปรู้กัน เราแค่รู้ว่าตรงนี้เป็นที่ส่วนของ layer พื้นที่ layer เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับการวาดรูปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแค่พื้นฐาน แล้วก็เป็นการแนะนำในการใช้โปรแกรม Paint to Sai แล้วก็ไปรู้รู้เรื่องเกี่ยวกับแท็บเล็ตนะคะว่าเออแท็บเล็ตแบบไหนนะคะ ที่ว่าก็ที่แนะนำไปว่าควรใช้เนาะโอเค ถ้าหากมีใครมีคำถามหลังไมค์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ลองถามมาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตอบให้สำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะว่าจะพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับในส่วนของ sai บ้างนะคะ ส่วนพื้นฐานการวาดรูปเนี่ยจะแยกไปอีก playlist หนึ่งซึ่งจะยังไม่เปิดสอนนะคะ จะสอนเฉพาะในส่วน trick เล็กๆสำหรับการใช้โปรแกรม sai กันก่อน แล้วค่อยไปเปิดสอนในส่วนของการวาดรูปอย่างเช่นพวก anatomy figure อย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็หากมีคอมเมนต์อะไรก็บอกมาได้ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย